สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot นะคะทุกคน คลิปนี้นะ ถ้าเกิดว่าดึงดูดคุณนั่นหมายถึงว่าจักรวาลอยากจะ ส่งข้อความอะไรบางอย่างถึงคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่า สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะ แล้วก็ก่อนอื่นเลยขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ อุ้ยขออภัยค่ะ โอ้โห กล้องขยับไปโดนใส่ขากล้องนะคะทุกคน มา จักรวาลนะคะ จักรวาล ส่งข้อความอะไรถึงคุณบ้างนะคะสำหรับคนที่เจอคลิปนี้ โอ้สามถ้วยนะคะ จะได้ออกงานสังคมมากขึ้น จะได้พบปะเพื่อนนะคะ หรือว่า มีข่าวดีเรื่องที่น่ายินดีจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนั่นเองนะ10เหรียญค่ะ โอ้โห10เหรียญ โชคลาภทางการเงินนะคะคุณจะได้เงินก้อนนะ หรือคุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินด้วย แล้วก็ไพ่2ใบนี้นั่นหมายถึงว่าคุณกำลังจะ ได้เจอเนื้อคู่ได้นะ <clears throat> เนื้อคู่ของคุณ คุณกำลังจะได้รับข่าวดี จะได้ แน่นอนนะคะ The Empress คุณจะเจอคนที่ใช่ด้วยอ่ะ หรือบางคนอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้ว คุณจะได้ แต่งงานนะ ไพ่3ใบเนี้ย เป็นไพ่แต่งงานนะคะ เนาะ จะได้ลงหลักปักฐานนะคะ ได้ใช้ชีวิตคู่อยู่กับคนที่ใช่ คุณจะเจอคนที่ใช่อ่ะ หรือคู่ของคุณเขาก็จะรู้สึกว่าคุณเนี่ยแหละคือคนที่เขาอยากจะใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันนะคะ ไพ่3ใบนี้หมายถึงว่าคุณจะได้แต่งงาน คุณจะเจอคนที่ใช่นะคะ แล้วก็ชีวิตของคุณจะมีความอุดมสมบูรณ์นะ ขึ้นไพ่ The Empress อะ ชีวิตของคุณจะสุขสบายนะคะ นี่คือ ข้อความจากจักรวาลจะสื่อถึงคุณค่ะ โอ้โหไพ่ดีมากเลยอ่ะ อันนี้คือสับแล้วก็เปิดนะคะ นั่นหมายถึงเป็นพลังงานดึงดูดของคุณเองเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ พลังงานของคุณดีมาก สี่ไม้ค่ะ ความมั่นคง คุณจะมีความมั่นคงในชีวิตเนี่ยยังไงก็มีการแต่งงานแน่นอน มีการจริงจังแน่นอน ถ้าคุณเจอใครในช่วงนี้นะ คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณอ่ะ คือเขาจริงจังกับคุณถึงขั้นอยากจะลงหลักปักฐานอยากแต่งงานกับคุณนะคะ เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณมากๆ คนที่เข้ามาในช่วงนี้คือเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่ เขาจริงจังกับคุณนะ หนึ่งไม้นะคะหนึ่งไม้นั่นหมายถึงโอกาสทางการงาน บางท่านบางคนสมัครงานเอาไว้นะคะ คุณก็จะได้ รับการตอบรับนะ หรือว่าคุณรองานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ก็จะมีโอกาสใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตของคุณ ไอเดียใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ที่คุณ คิดอยากที่จะเริ่มต้น อยากที่จะทำ ก็จะประสบความสำเร็จนะ ไพ่ใบนี้ ถ้าคุณคิดที่จะ ทำธุรกิจอะไรบางอย่างอะนะ คุณจะทำสำเร็จนะคะ หมายถึงคุณจะได้รับการตอบรับที่ดีนะ คุณจะปังอะในเรื่องของการทำธุรกิจเนาะ Justice โอ้โห ไพ่ดีหมดเลยอะ พลังงานของความ ยุติธรรม เนาะ ความยุติธรรมนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรม เนี่ย เกี่ยวกับคดีความอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณจะได้รับ ความเป็นธรรมนะ แล้วก็จะได้รับชัยชนะด้วย มีข่าวดีแน่นอนนะ Justice เอกสารอะไรก็จะผ่านนะคะ ถ้าคุณทำเกี่ยวกับเอกสารนะ เด็กดาบนะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมเนาะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูขึ้นมานะ บุตรหลานหรือว่าเด็กบริวารนะคะ จะให้โชคกับคุณก็ได้นะคะ Temperance นั่นหมายถึงการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้าคุณมีเกณฑ์ที่จะไปไหนสักที่หนึ่งอะคือช่วงนี้จังหวะนี้ดีที่สุดการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะ อาจจะมีงานใหม่ๆนะคะ ที่คุณอยากจะไปทำ นะ ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่ดีนะ ที่คุณจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลง บางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณนะคะ10 ดาบ10 ดาบ 10 ดาบคืออะไรคะ Hangman โอเค10 ดาบ Hangman คือถ้าคนที่มีปัญหาอยู่นะคะ คุณก็อาจจะมีคำตอบที่ดีให้กับตัวคุณเองนะJustice คุณจะตัดสินใจในทิศทางที่ถูกต้องแล้วก็ดีที่สุดสำหรับตัวคุณนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาที่มันคาราคาซังกันอยู่ แล้วก็ยังตัดสินใจไม่ได้ ไม่รู้จะเอายังไงดีนะคะ ยืดเยื้อกันมานานเนาะ บางท่านบางคนเนี่ยเคลียร์ปัญหากันได้นะคะ เคลียร์ใจกันได้ ได้กลับมาเป็นครอบครัวนะคะสำหรับบางคนที่แบบเป็นครอบครัวกันแล้วแต่มีปัญหากันนะคะ หรืออาจจะมีลูกนะคะ มาเป็นสายใยรักให้กับคุณและเขาเนาะ หรือบางคนไปต่อกันไม่ได้จริงๆนะคะ ในลักษณะที่ปัญหามัน มันอาจจะเป็นปัญหาที่แก้ได้หรือไม่ได้นะคะ แก้ได้แต่บางคนไม่ยอมแก้หรือบางคนเนี่ยเจอกับปัญหาที่แก้ไม่ได้ ก็คือยอมที่จะแบบต่างคนต่างจบแล้วก็แยกย้ายกันดีกว่านะคะ มันเหมือนกับว่าดีกว่าที่จะมาต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหาเรื้อรังแล้วมัน อยู่ต่อไม่ได้จริงๆนะคะนะ Justice ขึ้นมาเนี่ยนั่นหมายถึงมันจะมีการเคลียร์การจัดการเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไปในทิศทางใดก็ตามเนาะ แต่คนที่ยังแบบไปต่อกันได้เชื่อมต่อกันได้อยู่นะในความรู้สึกอะ่ะก็จะได้กลับมานะคะ เป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งนะยังรักยังผูกพันยังห่วงใยกันเนาะ ข้อความจากจักรวาลอยากจะส่งข้อความถึงคุณว่าอย่างไร8เหรียญนะคะ สิ่งที่คุณทำนะคะ สิ่งที่คุณเพียรพยายามตั้งใจเนี่ยคุณจะได้รับความ ยุติธรรม คุณจะประสบความสำเร็จนะ บางท่านบางคนได้เลื่อนงาน เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งนะคะเนาะ จะได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่นะคะ คุณจะได้ ผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นผลงานของคุณด้วยนะ คือสิ่งที่คุณทำไปเนี่ย คือคุณจะได้รับความยุติธรรมนะ คุณไม่ได้เหนื่อยฟรีอย่างแน่นอนนะคะ ในเรื่องของงานเนาะ คุ้มค่านะ ผลตอบแทนที่คุณจะได้รับก็คุ้มค่า บางท่านบางคนเล่นหุ้นเนาะ ก็จะได้ผลกำไรนะเนี่ย ขึ้นไพ่8เหรียญ มีโอกาสได้ไปทำบุญนะคะ ทำบุญช่วยเหลือผู้อื่น ในถือเหรียญ King of Cups Nine of Swords ให้บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองคุณนะ คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ ดวงชะตาของคุณน่ะ คุณมี สิ่งดีๆนะคะ ปกป้องคุ้มครองอยู่ อะไรก็ตามที่คุณทำ คุณเพียรพยายาม คุณสู้ คุณเหนื่อยมานะคะ คุณไม่เหนื่อยเปล่านะ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของงาน ในเรื่องของความรักก็ตามนะ คุณจะได้เจอกับ คู่บุญคู่บารมีอะค่ะ หรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยเขาเป็นคู่บุญคู่บารมีของคุณ ไพ่ของการจับคู่เนาะ ไพ่ใบนี้นะ นั่นหมายถึงว่าคุณและเขาจะได้จับคู่กัน จะได้แต่งงานกันก็ได้นะคะ เพราะว่า2ใบขึ้นมาแล้วก็ไพ่ใบนี้นะ ก็ไพ่แต่งงานขึ้นมาเยอะมากมายนะคะ นะ คุณจะได้เจอกับเนื้อคู่ของคุณด้วยนะคะ 7ถ้วย ไอเดียดีๆนะคะ ช่องทางดีๆ กำลังจะมีคนหยิบยื่นหรือเสนอมาให้กับคุณนั่นเอง เนาะหรือว่าคุณจะเจอคู่ผ่านโลกออนไลน์ก็ได้ ไอเดียบรรเจิดค่ะ อยากทำนู่นอยากทำนี่คุณลงมือทำก็จะสำเร็จด้วยนะคะ ขอแค่คุณมีความตั้งใจแล้วก็สม่ำเสมอ ให้ความสำคัญกับสิ่งที่คุณทำนะ ใส่ใจก็คือคุณจะประสบความสำเร็จนะ ได้เจอคู่ด้วยอะนะหนึ่งถ้วยเนี่ยความรักครั้งใหม่เข้ามาด้วยนะคะสำหรับบางคนที่เป็นคนโสด คุณจะได้เจอเนื้อคู่ของคุณนะคะ ในช่วงนี้คนที่เข้ามาเขาจะจริงใจกับคุณ ก็มีความเป็นไปได้ว่าจะเจอกันผ่านโลกออนไลน์เนาะคุณไพ่7ถ้วยนะ The Hermit นะคะ สติเนาะสติปัญญาของคุณในช่วงนี้ก็คือจะแบบ จะนิ่งจะรอบคอบมากขึ้น มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีวุฒิภาวะมากขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าคุณจะมี ภูมิคุ้มกันกับปัญหาต่างๆได้มากขึ้น มีการแก้ไขปัญหา มีทางออกให้กับการแก้ไขปัญหามากขึ้นนั่นเองนะคะ ตัวคุณแบบเติบโตเรียนรู้แล้วก็มีประสบการณ์มากขึ้นนะ คือคุณโตขึ้นนั่นเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นคนวัยไหนรุ่นไหนนะคะ เหมือนเราได้เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ The Chariot นะ The Chariot นั่นหมายถึงว่าการเดินทางไกลได้ด้วย บางท่านบางคนเนี่ย กำลังรอโอกาสที่จะเดินทางไปต่างประเทศคุณจะได้ไปนะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา เดินทางไกล เนาะ หรือว่า ถ้าคุณมีคู่แข่งที่จะทำอะไรบางอย่างนะ อาจจะเป็นธุรกิจนะคะ คุณมีความเข้มแข็ง คุณมีความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว เนาะ คุณมีพลังนะคะ ช่วงนี้คุณจะไม่กลัวใคร คุณจะเข้มแข็งมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ขึ้นมากับไพ่ใบนี้นะ ถ้าคุณมีคู่แข่งอ่ะ คุณชนะคู่แข่งอยู่แล้วนะคะ เพราะว่า คุณไม่ยอมแพ้กับคุณมีวิธีการ คุณมีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยนะ ดีมากนะคะสำหรับไพ่ใบนี้ แล้วก็1เหรียญ อย่างที่บอกว่าขึ้นไพ่10เหรียญกับ1เหรียญเนี่ย นั่นหมายถึงคุณจะได้เงินก้อน โบนัสนะคะ โชคลาภนะ ได้ของฝากจากคนรัก ได้เงินก้อนใหญ่จากการเสี่ยงโชคก็ได้นะคะ ขึ้นไพ่1เหรียญ หรือนั่นหมายถึงคุณกำลังจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคู่ของคุณนั่นก็ได้อยู่เหมือนกันนะคะ ไพ่ใบนี้เนาะ6ถ้วยนะคะ ไพ่6ถ้วยอดีตรักเก่าหวนคืนได้นะคะสำหรับบางคนที่คุณเป็นเนื้อคู่กันจริงๆอ่ะ คือดวงชะตาจะต้องกลับมา ในชีวิตของกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ บางท่านบางคนเป็นรักต่างวัยเนาะ แต่ว่า ไม่ได้มีผลอะไรกับความสัมพันธ์อย่างแน่นอน คนเก่าๆหวนคืนค่ะ รักเก่าคนที่ยังผูกพันยังรักยังคิดถึงนะคะ ได้กลับมาเป็นครอบเป็นครัวกันอีกครั้งหนึ่ง ได้กลับมาเป็น เนื้อคู่กันนะคะ อยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนนะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังค่ะ ใครสนใจนะคะ เช็คดวงเป็นการส่วนตัว เป็นดวงของเราเอง เป็นพลังงานของเราโดยตรงนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ตาม ID Line ที่ให้ไว้ ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ ก็จะต้องนัดคิวก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้เปิดดูดวงกันอย่างละเอียดนะคะเนาะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอให้ทุกคน เจอกับความรักที่ดี แล้วก็คู่ควรกับหัวใจของคุณกันทุกท่านเลยค่ะ ขอให้พลังงานดีๆจากคลิปนี้เกิดขึ้นจริงกับคุณโดยเร็ววันนะคะ สวัสดีค่ะ